ท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับผมกิติพล ปานพรหมมาศผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมเขต 4พรรคประชาชนครับเลขานุการคณะกรรมาธิการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ วันนี้ก็มีเรื่องครับจะมาแถลงนะครับให้กับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับและส่งเสียงนี้ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและเลขาธิการสทนช.นะครับวิกฤตน้ำท่วมท่าจีนหนักในรอบ 5 ปีนะครับที่ผ่านมาครับลุ่มน้ำท่าจีนนะครับถูกเป็นทางระบายน้ำนะครับแต่ไม่เคยมีการเสริมสร้างศักยภาพนะครับให้มีศักยภาพในการระบายน้ำที่ดีนะครับจึงอยากจะเรียกร้องครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับในอำเภอบางเลนซึ่งผมเป็นผู้แทนนะครับตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างทั่วหน้านะครับน้ำขึ้นสูงท่วมหลายเมตรนะครับ 1-2 เมตรพี่น้องประชาชนได้รับ ความเดือดร้อนนะครับในหลายๆตำบลและนับพันหลังคาเรือนนะครับผมจึงอยากมีข้อเสนอนะครับถึงนายกรัฐมนตรีนะครับให้เร่งแก้ไขปัญหา 3 อย่างนะครับเรื่องที่1ครับเร่งนะครับสำรวจชดเชยเยียวยาพี่น้องที่ได้รับผลกระทบในน้ำท่วมวิกฤตท่าจีนนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องหลายท่านยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับยังไม่ได้รับการชดเชยเยียวยานะครับข้อ2ครับลดการระบายน้ำนะครับจากด้านบนนะครับประตูโพพยาประตูพลเทพนะครับ ซึ่งเป็นด่านแรกนะครับในการเข้ามาสู่ท่าจีนตัดน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนื่องจากนะครับปัจจุบันนี้ลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับโดยเฉพาะลุ่มน้ำท่าจีนนะครับโดยเฉพาะในริมแม่น้ำท่าจีนนะครับเรารับน้ำจากไซโฟด้านข้างครับทั้งฝั่งตะวันตกนะครับและฝั่งตะวันออกซึ่งรับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวนมากอยู่แล้วนะครับซึ่งไม่ถูกเปิดเผยนะครับในที่สาธารณชนนะครับและนับเพียงแต่ประตูด้านบนคือพลเทพนะครับข้อที่3ครับคือข้อเสนอนะครับทบทวนนะครับหรือแผนการจัดการลุ่มน้ำท่าจีนใหม่ทั้งหมดนะครับยกเลิกนะครับให้ท่าจีนเป็นทางระบายน้ำนะครับแต่ต้องเสริมสร้างศักยภาพนะครับเพื่อรองรับการระบายน้ำที่ดี นะครับรวมถึงโครงการการพัฒนาต่างๆซึ่งผมนะครับในฐานะที่เป็นประธานอนุกรรมาธิการนะครับพัฒนาและศึกษาการบูรณาการลุ่มน้ำท่าจีนนะครับในของสภาผู้แทนราษฎรนะครับในคณะกรรมาธิการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะครับกำลังศึกษาเรื่องนี้และเรียกร้องนะครับให้นำข้อเสนอที่เราจะศึกษากันเสร็จสิ้นนะครับไปปฏิบัตินะครับถึงรัฐบาล ให้ในการแก้ปัญหาลุ่มน้ำท่าจีนโดยรายละเอียดครับต่างๆก็จะแถลงต่อไปนี้นะครับรวมถึงข้อเสนอเล็กๆน้อยๆรายละเอียดครับจึงขอให้ทางท่าน รองประธานอนุกรรมาธิการนะครับคนที่2ครับท่านว่าที่ร้อยตรีนิธินันท์หมดภัยได้แถลงดังต่อไปนี้ครับ
สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมมีสองข้อเสนอนะครับที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับข้อที่1ก็คือ ในส่วนของบ้านที่น้ำล้อมนะครับคือตัวบ้านน้ำไม่ท่วมแต่พื้นที่รอบบ้านน้ำท่วม ทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับกลับไม่ได้รับความ การประเมินให้ได้รับเงินชดเชยเยียวยาในครั้งนี้นะครับจึงเรียนขอไปยัง รัฐบาลนะครับให้ตัดสินใจใหม่นะครับว่าเพราะการใช้ชีวิตของเขาเนี่ย มันลำบากยากเย็นครับในการกว่าจะเข้าถึงตัวบ้านต้องลุยฝ่าน้ำเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงอยากขอเรียนให้อีกครั้งหนึ่งว่าต้องให้เงินชดเชยเยียวยาเขานะครับในข้อนี้ ส่วนในข้อที่2สั้นๆง่ายๆเลยครับ ผมเคยแถลงข่าวที่นี่มาแล้วครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ บุคลากรที่ทำงานในระบบชลประทานในพื้นที่นะครับ ได้โปรดนะครับเอาความ เดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้ง อย่าคิดว่าวันเสาร์อาทิตย์คือวันหยุดของท่านแล้วก็ปล่อยปละละเลยจนน้ำท่วมแต่ยังไม่สั่ง ลดบานประตูหรือปิดบานประตู ตระหนักนิดนึงครับว่าเงินเดือนของท่านรับจากภาษีของประชาชนเช่นกัน อย่า ทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน ผมระบุได้เลยครับคลองท่าสารบางปลา น้ำล้นคันตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา แต่มีคำสั่ง ร้องขอไปยัง ฝ่ายจัดสรรน้ำให้ปิดประตู ในวันจันทร์ ต้องรอให้ประชาชนท่วมอีกถึงเท่าไหร่ครับ ท่านถึงจะปรับปรุงตัว ปีที่แล้วผมก็ว่าท่านแบบนี้ ถึงปีนี้ผมก็ยังต้องว่าท่านเหมือนเดิม ฝากผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องของ23นะครับ ว่าดูแล ลูกน้องของท่าน ให้ปฏิบัติงาน อย่างเต็มกำลังความสามารถสักที เรียกร้องมาเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ